ไปต่อกันที่เรื่องของเป๊ป ลินเดอร์ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ประกาศอย่างเป็นทางการ เมื่อวานนี้ค่ะว่าเขาจะไปเป็นผู้จัดการทีมของเรดบูลซัลซ์บวร์กนะคะ ก็เซ็นสัญญากัน สาม ปีประกาศกันไปเรียบร้อย ก็ จะหนีบเอาทางด้านของมาตอสวิกเตอร์มาตอสเนี่ยที่เป็น อีกหนึ่งสตาฟจากลิเวอร์พูลเนี่ยไปด้วยนะคะ ก็นี่เป็นอีกก้าวที่สำคัญของลินเดอร์สค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นผู้จัดการทีม แต่เป็นแต่ตอนนั้นไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
อ๋อแล้วฮะ
ใช่ คือเขาเคยอยู่ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ยุคยุคโรเจอร์นะ แล้วก็ออกไป ออกไปไปคุมทีม เอ็น อี ซี หรือสักอย่างน่าจะไม่ผิด
อ๋อของฮอลแลนด์ป่ะ
เพราะใช่แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืมเอ็น อีซี
ทีเนี้ยก็เลยคล็อปก็เลยดึงตัวกลับมา แล้วก็มาเป็นเนี่ยมือขวาของเจอร์เก้น
แก้มือได้
คล็อป
อืม
แต่ว่าเวลาผ่านไปก็ต้องยอมรับว่าเป๊ปเองก็ รับเขาเรียกอะไรเคี่ยวเล็บ <laughs> เขาเป็นคนที่คือถ้าเรื่องแท็กติกนะ
ใช่
ต้องบอกเลยว่าถ้าใครได้ดูสัมภาษณ์เขาบอกว่าเกมนัดชิงของแชมเปี้ยนส์ลีกอะคล็อปบอกว่าผมวางแผนมาได้รองแชมป์ตลอดเลย นัดนี้มาลอง <laughs> ลองลองให้แบบเฮ้ยลองวางแผนดูบ้างไหม <laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย
เหรอ โห
เออคือคล็อปให้เครดิตลินเดอร์สเยอะมาก เป็นลูกเป็นน้องรักเป็นแบบรักมากมือขวาที่รักมาก เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีก
ต้องต้องเก่งจริงนะ
ก้าวสำคัญแต่อ่ะอันนี้เอาพูดกันตรงๆ
อืม
ถ้าเกิดคนที่แบบ ตามดูลิเวอร์พูลก็จะรู้สึกว่าอย่างเป๊ปลินเดอร์คือคล็อปสิ่งที่เขามีพิเศษคือเขามีความเป็นผู้จัดการทีมที่มีการบริหารจัดการคนได้ดี
อ่า
ถูกไหมมีจิตวิทยา
อืม
ในการแบบ นักเตะมีปัญหาอะไรหรืออะไรในช่วงเขาสามารถ
โอบกอดได้อืม
จัดการตรงนี้ได้ แต่ ไม่ใช่ว่าเป๊ปไม่มีนะ แต่อายุ สี่สิบเอ็ดนึกออกปะประสบการณ์ในการคุมทีม
อืม
โอ้โห ในเรื่องของความเก่งแท็กติก อะไรอาจจะไม่เถียง แต่ไอประเด็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง
ครับ
ไปรับเคี้ยวเล็บต่อ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็หวังว่านี่จะเป็นก้าวสำคัญนะคะ สาม ปีเซ็นกับซัลซ์บวร์ก แล้วก็จะบอกว่าอยู่กับซัลซ์บวร์กดีกว่าอาแจกนะในความรู้สึกนี้นะ
โอ้โหแต่ว่าทีมใหญ่นะ
คืออาแจกดังกว่าถูกปะสโมสรใหญ่กว่า แต่ความกดดันน่ะป๊อปเออในการที่คุณจะไปเป็นบันไดเพื่อที่จะประสบความสำเร็จอะไปอยู่ซัลซ์บวร์กเป็นทีมที่แบบ
ใช่ ถูก ใช่ โอ้โหแล้วผมว่า Facility พร้อม Red Bull รวย
ใช่เรดบูลรวย
<laughs> ก็คุณเอาง่ายๆมีหน้าที่ถ้านักเตะไม่เก่งพอเอาคุณไปพักไลฟ์สิก่อน
ใช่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 
<laughs> ถือว่า
เออ
อย่างเจ้าเบนจามินเซสโก้แบบเนี้ยแล้วดู
อืม
โหนักต่อนักอ่ะนี่คุณอาจจะลืมไปแล้วนะว่า
ค่ะ ใช่
เออร์ลิงฮาแลนด์ก็มาจาก ซาบวกนะ
ใช่ ส่วน
โมก่อนแล้วซาบวก
ใครที่ถามว่าเอาแล้วอาร์เนสล็อตเมื่อไหร่จะเปิดตัวสำหรับคิดว่านะเขาน่าจะให้จบดินเดือนนี้ไปก่อนเลย เพราะเดี๋ยวจะมีอีเวนต์ใหญ่ของคล็อปยี่สิบแปด
อือฮึ
ใช่ไหม ก็คือให้มันจบแบบ
ครับ
จบ แล้วผู้จัดการทีมคนใหม่จะดีลอะไรกันมาจะแถลงอะไรกันก็ก็หลังจากนั้น
ใช่
นะคะ
ครับ